ของพระเอกที่ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามด้วย และแล้วเจ๊ก็ได้เห็นว่าอาร์ตนั้นนะ มีกล้ามเป็นมัดมัดไม่แพงองค์ที่พึงพายได้สัดส่วน อ้ออ้อ มันช่างโดนใจเจเหลือเกิน
หล่อจัง หล่อจริง
โอ้โห ถึงกับต้องลูบน้ำมันขนาดนี้ แอะอะกอบคะอันที่จริงช่วงนี้เจก็ยังว่างไม่ทราบว่าจะรับสมัครพนักงานทาน้ำมันเพิ่มไหมคะอา คุณผู้ชมคะหลังจากทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ถึงฉากที่น้องอาร์ตจะต้องมี love scene กับ เอ่อ โพดชาย เออค่ะคุณผู้ชมคะคงจะเป็น love scene เล็กๆประมาณกอดกันเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะเจรับได้ เอ้ยตายตายถึงขนาดปากประกบปากกันเลยเนี่ยนะ เอออาร์ตคะ ลงทุนมากไปไหมคะอาร์ต
เป็นไงฉากที่อาจจะเรียกว่าดีที่สุด
ทำไมคะ
เพื่อนกู